มาเกลืออยู่ หญิงสามชายสอง
โอ้ย
นอกเกมก็ไม่เอาเราอีบัตเตอร์ไฟอีชุดดำอ่ะเหี้ย ภาพ สัตว์ พวกหมอเป็นแนวพวกเต้นหมอลำหน้าเวทีอ่ะ เหี้ย
ใครยิงกูวะ
เฮ้ยมันไม่ไหวหรอกฟอร์เรนเจอนาคอสมัน ไม่ไหว ไม่มีมานาเล่นแล้วนะ เจอพวกแม่งเปิดไมค์ค่อยแจ้งได้หน่อย ถ้าพวกเมื่อกี้หลุดเปิดไมค์นะ
เนี่ย สาวๆนะเลยเนี่ย แล้วเอาหมดเลยอ่ะ
เออจะ เอาหมดเอาหมดไอ้เหี้ยมันคอกคอกคอกเกิน มันเกินแบบว่า ไอ้เหี้ย ตูพีมเจอไดมอนด์ว่าไงอะวิน หนักปะล่ะ
รออะไรอ่ะ มันยังไม่เคยขึ้นคอนไปเลยที่เราเนี่ย
ไอ้เหี้ยคอนสำหรับมันก็ตึงแล้วมันเล่นกันไม่ไหวแล้ว
เผลอๆใดกับใดอ่ะใดกับใดไม่ไหวหรอก พวกมันเคยขึ้นแค่คอม
อุ้ยนาคอสแรงอย่างวะ ไอ้เหี้ยเจอนาคอสทุกเกมเลยวะไอ้พวกแรงพวกเนี้ย
เอาเขาคนไม่เป็นมันก็น่าเกลียดน่ากลัวเลย
เออรออะไร ลูเมียตายไอ้เหี้ยโดนนาคอส โหเกือบตายเออสวย เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย เหี้ยเกมไอ้สัตว์ กูมาเคลียร์คีปเพื่อไอ้สัตว์ ไอ้อุสุตัวเมื่อกี้อะ รู้เรื่องอยู่ อุ้ยอุ้ย รอบนี้ลำสังหารออกฤทธิ์ว่ะ หลังจากได้เดินกับโลม โอ้โหเฮ้ยแต่มันตายว่ะไม่สามารถช่วยมันได้
อ้าวหวานเจี๊ยบพ่อหนุ่ม
โอ้โหตายขอโทษทีว่ะ กันไม่ไหวจริงๆว่ะมึง เล่นดุเกิน
ไอชิโก้นิวมาแล้วนี่ว่าไปไหนมาวะน้อง
นั่งติวสอบอยู่แต่ไม่รู้เรื่องเลยกลัวจำไม่ได้
ไหวเปล่าวะให้กูติวให้เปล่า
ไม่ใช่มันไม่ได้ดูอะโจทย์มันแค่สูตรแม่งโคตรเยอะมันจำไม่ได้หรอกไอ้เชี่ยไม่ใช่อัจฉริยะ
รออะไรอะเพื่อน เออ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  ไอ้นิวมึงเคยดูเรื่องนี้ไหมวะ เดี๋ยวกูส่งชื่อให้ ดูให้กูหน่อยดิ กูอยากรู้ว่ามันมันไหม
ไปแหลกแหลกแหลกเฮ้ยฮาร่าตายเฮ้ย เปิดตาอะไรวะ
วันกูสเตย์ด็อก ก็เรื่องที่ในอนิเมะเอเวนเจอร์มันมาไงไม่เคยดูเรื่องเนี้ย
ไปดูปะ มันไหม กูเห็นเรตติ้งมันก็ดีอยู่อ่ะ
ก็น่าจะมันอ่ะเห็นเขาบอกว่ามันแต่กูไม่ได้ดู
เออ ก็จะลองไปดูหน่อย
เสีย dark ไอ้เหี้ย อีลูเมียนี่ร้องนะถ้าเปิดไมค์เนี่ยโดนด่าอีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยเนี่ยร้องหายเลยเหี้ยโดนล้วงเองแล้วเอาตา บอกเลยถ้าเปิดแรกเก็บไอ้เคนไม่ลงนะ ไม่มีค่าเลยเปิด map ไอ้เหี้ย เปิดถ้าเปิดดูต้องตายอ่ะ คือไอ้เหี้ยเคนต้องตายอ่ะถ้าไม่ตายก็
อืม
เรียบร้อยแล้วกูจะเปิดตอนไหนล่ะไอ้สัตว์เฮ้ย เล่นหลังๆก็ได้มั้งมันมี dark มันมีเกาะ dark อ่ะ เฮ้ยอะไรวะ แพ้ไอ้เหี้ย กำลังโดนโถมหน้าบ้านเลย ไอ้สัตว์ถ้าไม่มีซูนะ เหี้ย
อืม
แล้วถ้าทีมเขามีนะ รู้เรื่องพัก ยาวบอกเลยจะไม่แตะสัก2 อาทิตย์ไอ้เหี้ย
ดูเรื่องกระเบื้องแตก
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยถ้ามันไม่จับซูมาให้เราเท่ากับเราเสียเปรียบมากไอ้เหี้ย
รออะไรอะพี่
แพ้อ่ะเดี๋ยวเช็คเลยเนี่ยแพ้
แพ้เหรอ
แพ้เดี๋ยวเช็คเลยเดี๋ยวเช็คทุกคนเลยไล่เลย10 คน อ่ะ ถ้าทีมถ้าไม่มีซูนะไอ้สัตว์ โลมจะไปแบกไงไหววะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโจ๊กมันเนี่ยแพ้เพราะไอ้โจ๊กอีกแล้ว
โจมันตึงเหรอ
แต่ถ้าใครเล่น carry ด้วยกันนะไม่ให้เล่นแล้วนะไอ้โจ๊กเกอร์เนี่ยพอ ไม่เอาแล้วนะไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ไม่เอาแล้วไม่ให้ใครเล่นแล้วไอ้เหี้ยถ้าเล่นพี่ก็ไม่โลมอ่ะพอตัวแม่ง
อ๋อ
ตามใครไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ตัวมันจะ
ร้องเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
อุ้ยแรกเกินเป็นไงหรอ
อีล่าเม็ดม่วงแต่พอจะไปเล่นฟอร์เรน ไม่เรื่อง
ไม่ผ่าน
พักก่อนดีกว่าวะช่วงนี้สักอาทิตย์นึงน่าจะไม่ตึงแล้วล่ะอาทิตย์เดียวอ่ะให้มันพ้นอาทิตย์นี้ไปก่อนนะมันเพิ่งรีวันนี้เองนะว่า
อืม
เจอทั้งร้านปั๊มสเมิร์ฟ ไอ้เหี้ยแน่นจัด
เผลอเจอโปร
ถ้าใครกดกดก่อนเลยพี่ว่าจะพักก่อนวะ อาทิตย์เดี๋ยวเล่นค่อยเริ่มอาทิตย์หน้า ไหวแล้วเดือดจัด
เลือดจัดเดือดจริง
ที่ ไอ้ที่สุ่มมาให้เราไม่เดือดแต่เด็ก ไอ้เหี้ย ของเขานี่
เออ
เหี้ยดูไอ้เหี้ยตูเลน
แต่ไอซีดานเดี๋ยวนี้ฟอร์มมันตกๆนะไอ้เหี้ย
เหมือนมัน
เอาฮาว่ะ
มัน
เห็นมันแพ้ตลอดเลย
มัน มันขึ้นซูแล้วไง
เออมันอยากเล่นอะไรก็ได้เพื่อให้มันดังอะนะ
อืม มัน
เหี้ย
ถ้ามันปั้นติดซูอ่ะมันพอขึ้นซูเริ่มเลอะเทอะไอ้เหี้ย
แล้ว เหี้ยเน่าเลยไม่ได้
ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ยพอขึ้นซูเริ่มออกอาการว่ะ
มันยังไลฟ์อยู่วะไม่ได้ไปดูเลย วันเนี้ย
พี่ดูผ่านๆว่ะไปดูอยู่วันหนึ่งนอนนอนดูเกมไอ้เหี้ยเล่นมูหลาดโคตรนัว กากจัด
เพราะว่าปาดทีหัวล้าน
<laughs> เหี้ย
ให้ผมฮาไหวอะวันนี้ไปย้อมผมนะมานะครับ
จังไรจริง ไอ้เหี้ย คอมเมนต์ก็เถื่อนไอ้เหี้ย
อ่ะเฮียแคทไทเติ้ลตัวสูง
สวยว่ะ
ยังไงลูก โอ้โหสไนไม่โดนเฮีย
มันไม่ค่อยเล่นดึกเท่าไหร่มั้ง มันไลฟ์ไม่ค่อยดึกว่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ้วนเนี่ยห่วงสุขภาพอยู่ไอ้เหี้ย
พี่ดูคลิปนี้ดิ เดี๋ยวส่ง
เอลสู
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วดูเพลง <laughs> โอ้โห ต่อไอ้คลิปนี้ไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรเหี้ย
รอดูรอดู เป็นผมผมก็ร้องอะช็อตเนี้ย
ต้องอีกคลิปนึงว่ะวินที่พี่เคยดูมา
คลิปไหนวะน่ะ
แม่งโดนสตัน3 ทีอ่ะ ไม่ได้เดินอ่ะ เหี้ยแล้วเพลงโคตรปั่นอ่ะ
โอ้ยอะไรวันนี้
ตัวโคตรใกล้อ่ะ
เฮียซูมใกล้ยังไม่โดนเลยก็ปั่นเลย
ไอ้เหี้ย
ลูกสองไม่โดน
ลูกซอง
ไม่ผ่านนะถ้าอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ยตะขีดมันตรงแล้วมันทำไมไม่ตรงวะหรือมันสะบัดวะ
ไม่รู้อะ
มันสะบัดเหรอวะไอ้เหี้ย
เออแบบ
ต้องตายว่าพิษงู
ไอเด็กติดยาไอเด็กติดยา
โอ้โห
อ๋อมันออกข้างล่างไอ้เหี้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอาวันนี้ไม่นอนกันเหรอ
โอ้ย ฮะ
อะไรวะ
ยังไม่นอนกันอีกเหรอ
พรุ่งนี้พี่เรียนสาย
เฮ้ย
พักเนี่ย
นอนกี่โมงเนี่ย
นี่อีกนั่งเกือบตี 1อะ
แล้วมึงนอนกี่โมงอะน้อง
กูน่าจะตี 2เพราะว่าติวสอบ
เหี้ยเอาสุดเลยเหรอ
อืมติวไม่ถึงไหนเลย
เออเอาสุดว่ะ
มูลาดปาดแรงจัดหัวล้านเลยครับ
เหี้ยปั่นจริงอันเนี้ย ปาดแรงจัดเลยครับ
ปาด ปาดแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เหี้ยหวงทรง หวงเปล่า
ชีวิตหายง่วงตอนกลางคืนมันง่วงอะไรขนาดนี้
ไม่ เขา หายใจดี จับต้องตายด้วยพิษงู โอ้ย แม่งหุย แม่งหุยมันเนี่ย
อืมเว้ย ไอ้หลุย
หมูป่าคลั่งอาละวาดกลางสตรีม
เฮ้ย อยากข้างมากอ่ะพี่
หมูป่าคลั่ง
หรือไงหลุย
มุสซันบอกว่ามีปีศาจหมูหัวล้าน ไอ้โดเน็ตก็เกรียนไอ้เหี้ย เกรียนเนี่ย
ปีศาจหมูหัวล้านเฉย
ไอคลิปเนี้ยแล้วไอ้เหี้ยแล้วไอ้ช่องแม่งตั้งชื่อสปอยดาบพิฆาตศูนย์ตัวละครปีศาจข้างคืนที่ศูนย์
เฮีย
ชอบดูมันเล่นแพนด้าอ่ะมันบางทีช็อตโง่มันเยอะดิไอ้เหี้ยเนี่ย
โห ไปเห็นมาละว่าเดี๋ยวนี่ไงสเต็ปผมสุดท้ายตายเหี้ยก็เจียเลย
พี่บอกเลยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยเล่นแพนด้ากับมูลาดนะนัวสุดแล้ว
เหี้ย
สองตัวเนี้ยให้มันสุดแล้วมูลาดกับแพนด้าเนี่ยไม่มีตัวไหน top เท่าแล้ว
ตัวคอนเทนต์เหรอ เหี้ยหืม อยากกินอะไรแบบอย่างนี้เลยว่ะเหี้ย
ส่งไว้ให้ดูเลย TikTok
ไหนไหน
ไอ้คลิปเก่าเนี่ยฮาเนี่ย
ไอช็อตที่มันโดนซูมแน่เลยหรือเปล่าวะ
เออไม่ใช่
อ๋อครับ <laughs> อ๋ออันนี้ดูนะอันนี้ดู
โคตรเกรียนนะอันเนี้ย
ครั้งที่10ผมว่า เหี้ยพลังอ่อนแอลงเพราะผมร่วงไอ้เหี้ยก็ปั่น ดาวสุด
ดาวสุกรอีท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 
ปั่นข้างเลยวะเนี่ย
ไอ้โดเน็ตมันคิดกันได้ไงวะ
ค่า NP NPV เหรอ
อืม
มา อันนี้ไปแล้วไล่เลย
ที่มันล็อกไก่ยังวะ
อุ้ย เอาโดนเลเซอร์หรอ
มันล็อกไก่ยังวะ
ไอ้ทำไมมันล็อกไก่อย่างวะนึงดูมา ไก่นั่นน่ะ ยังไม่เห็นตัวเลเตอร์เลยโดนล็อกแล้วอ่ะ
อี ไอ้เหี้ยแล้วรูปโปอย่างเถื่อนน่ะ
อุ้ยอุ้ย
<chuckles> มันตัดหัวไอ้เหี้ยแคทไปใส่กันรุ่น10ไอ้เหี้ย
เหี้ยจังไรอ่ะ พี่เห็นไอ้ฮิปโป้ที่ผมส่งไว้อ่ะ
โอ้โห
ดูยัง
หนัก
โอ้ยมันโยกมันจัด
เหี้ยโอ้ ไอ้เหี้ยเนี่ยอื้อหือเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วแคปชั่นแม่งปั่นแบบช่วยดูให้หน่อยถูกไหม
เนี่ยปั่นแบบ
โอ้โหถ้าตั้งการ์ดงี้นะพี่ถีบหน้าก่อนเลยอ่ะ <chuckles> อีโพเกย์อะการ์ดเนี้ย อีเหี้ย ไม่ไหววะไอเด็กเหี้ยเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว อย่างเงี้ยก็ดูเยอะ ดูเยอะเกินหลอนนะอย่างเงี้ยการออกพ่อแม่ยังไม่รู้นะเนี่ย
รอแล้วเหงือเหงือเหงือมาจะ
เหี้ยเด็กๆที่ยังไม่ขนาดนี้เลยว่ะดูการ์ตูน
เนี่ยอื้อหือ
แต่ดูอินถ้าอินสุดน่ะดีตาเทนจัมป์
อุ้ย
ไอจักรยานนักฟินิกอะ
เหี้ย
อืมเด็กเดี๋ยวนี้อินไอ้พวกการ์ตูนพวกนี้กันนะนัวอยู่ ถ้าไอ้สกิปปี้ด็อปปัญญาอ่อนสุดแล้ว <laughs>
โอ้โห เหี้ยจริง
ไอ้เหี้ยเด็กที่มันอยู่ในตะกร้าแล้วมันโผล่หัวออกมา
โอ้โหอ๋อสกิปปี้นอบนอบเย็ดเย็ด
<laughs> เวอร์ชัน slow ด้วย dark dark เวอร์ชันตึง
เออไม่ทำหน้าดุเลยอ่ะ
ซิกวีดิฟซิกวีดอปไปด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 ีเอสเอส
สกิปปี้นอบนอบเย็ดเย็ด แล้วคนไทยด้วยนะพี่เฮีย
พี่ขอใส่ไปให้โถส้วมแล้วเดินบดได้เลยว่าอย่างเงี้ย
โอ้
พี่เดินต่อยได้เลยว่าถ้าพี่ใส่โถส้วมอ่ะ
โอ้
พี่ก็ไปดอปดอปใส่อาจารย์ดอปดอปซัดเลยอะ
อืม
ไอเด็กนี้ถ้ามันเจอผู้ใหญ่ใส่ชุดโถส้วมต่อยมันจะว่าไงวะ ปิน
<laughs>
<laughs> แบบ <chuckles>
ไปวะพี่เหี้ย
อยู่ดีๆมันสกิปไปด็อปใส่
อะไรวะ โอ้โห มายังไงกันเนี่ยพวกมึงเนี่ย โอ้โห สัตว์เอ้ย โอ้เสียเลยเสียอย่างงี้ แพ้แน่เลย
อุ้ย มันบอกมันจะเอาชัยมาสู่ cameraman ว่ะวินเอาจริงอย่างเงี้ย
เหี้ย
เอาจริงพี่ให้100%นะถ้าอย่างเงี้ยพี่ให้1,000เลย เปอร์เซ็นต์น่ะ แน่นอนอย่างเงี้ย
เหี้ย
ก็มันบอกมันจะไปจัดการ G-Man ว่ะนิวตัวอะไรวะ
ทีแมนเหี้ย
เออ
ไอ ไอ โถส้วมอะไรสักอย่างโถส้วมที่มันยิง missile เลยแล้วอย่าง
ตึง ตึงเหรอวะ
น่าตึงเหรอ
ดึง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 
G-Man ว่ะวิน
เหี้ย
พบกับผมซีแมน
เห็น GTA V บ่าวีเวลาบ่าวีตัวจริงยังมาคอมเมนต์นะเอาฮาอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
ตอนไหนเอาผมไม่ได้อ่านเลยผมเห็นแค่มันยืนข้างกำแพงเลยสักอย่างใช่ปะกอดอกอ่ะ
แน่แน่แน่น่ะ เดี๋ยววินเอาไปดูคลิปที่มันปักหมุดไปสามคลิปอะแล้วไปดูคอมเมนต์น่ะ
ได้ได้ มาดูดิ
ตัวจริงตัวจริง
แต่ที่ส่งยังอ๋อบาวีปากดำ
ส่งไว้ละ ดูแค่คลิปที่มันปักหมุดนะสามคลิปอะ
ได้ได้ ไหนวะเนี่ย ที่ในคอมมันไม่เห็นมันในปักหมุดว่ะ
สามอันบนสุดอะ
อ๋อ บ่าววีมาแรง
ไหนวะ ไหนวะ ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ผมว่าสุดจริง
เอาไม่เข้าตายวงนะ
สามคลิปอะเม้นสามคลิปเลยอะวิน
มาแล้ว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 มาอยู่นี่
บ่าววีของจริงว่ะ
โอเค อีกตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแล้วแคปชั่นโคตรเถื่อนอะ test test เลื้อนเต็มระบบ
เปิด
ตัวเดียวตัวเดียว
ปากดำบ่าวีปากดำ
ขอดูซีวีดับวิน
ไอ้เหี้ยทำไมแคปชั่นมันเหี้ยจังวะ
อยู่ไหนวะ อยู่บนหัว
บ่าวีปากดำ
ไหนวะไหนวะไหนวะโอ้ยกูโดนกูโดน
คืออะไรวะ
โอ้ย
ปากดำเหรอวะ
ปี
ลงมัน
คนหนีกันเต็มเลยอะ
ไอคลิปที่มันหนีที่ชายหาดอะ
ดึงดึง ดึงดึง
ดีดอบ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 
ลุมดึงแล้ว
จาคิกันแบดบาร์
ลุมดึงลุมดึง เข้าเลย
จากใจคนชอบคนคน
เหี้ยเหรอ คนขับมาเบียร์
แสดงว่าเคย แสดงว่าเป
โอ้ยตายวงแน่เลย
็นนักร้องในฮิตสมัยก่อนในบาวีเลย
นี่แหละ
เย้
เอา
แสดงว่าหนุ่มถูกใจบาวี
ปากแม่งดำจริงเลยอะ
ตัวเดียว
จังไรอะ
เนี่ย
โอ้ยโอ้ เว้ย
อยากไปเล่น FiveM แล้วแต่งตัวแบบแปลกๆเงี้ยแล้วก็เลือนๆว่ะเฟี้ยวดีกว่าเนี่ย
เออ มันต้องอย่างนั้นเด้ เออ
เดี๋ยวพี่ต้องไปเป็นศิลปินบ้างแล้วอ่ะใน FiveM อ่ะเดี๋ยวต้องซื้อโปรแกรมแล้วอ่ะ100 กว่าบาท
เดี๋ยว
เออซาวแท็กอะนะ
โดน โดนแบนก็แค่เปลี่ยนเซิร์ฟพอ
อืม
ให้โดนแบนหลายๆเซิร์ฟไปเลยไง เอาจริงเดี๋ยวจะลงแบบเอาจริงแล้วรอบเนี้ยเดี๋ยวจะมีเสียง
อย่าให้ผมเอาจริง
เชี่ย
แบบท่อรถแบบโคตรดังอ่ะ
อือหือ
เดี๋ยวไปหาโหลดมาเตรียมไว้
PI ดัชนีอินเด็กซ์เท่ากับ หารโอเคไปต่อเลยแล้วกัน
เดี๋ยวพี่เป็นหนูมิสเตอร์ดีกว่าวิน
โอ้โหต้องจัดว่ะพี่ของมันอะ
ดอกไม้กับหนอนน่ะหนอนผี